หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ คิดว่าตัวเองไม่เก่งดีไม่พอคนอื่นดีคนอื่นเก่งหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้แล้วค่ะบางคนนะคะเห็นความสำเร็จของคนอื่นค่ะเป็นความล้มเหลวของตัวเองเพราะวันนี้มัวแต่นั่งมองความเก่งของคนอื่นแต่มองตัวเองแย่มองตัวเองลบพี่หญิงอยากจะบอกว่าคุณหยุดไปเปรียบเทียบตัวคุณกับใครเพราะเรานะคะไม่มีทางที่จะเหมือนใครได้ และไม่มีใครค่ะที่จะเหมือนเราได้มองให้เห็นข้อดีของตัวเองทุกคนมีดีค่ะสิ่งที่คุณต้องทำได้วันนี้คือคุณต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองคุณต้องเอาคุณเมื่อวานค่ะมาเปรียบเทียบกับคุณวันนี้ไม่ใช่เอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคุณจะรู้ว่าคุณสุดยอดขึ้นทุกวันเพราะการลงมือทำในทุกๆวันค่ะจะทำให้เราเนี่ยทำได้ดีขึ้นและชำนาญขึ้นการใช้ชีวิตนะคะอย่าไปเปรียบเทียบเรามักเอาชีวิตของเราค่ะไปเทียบกับคนอื่นแล้วคนส่วนใหญ่ก็มักเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเก่งกว่าเจ๋งกว่า มองคนที่เหนือกว่าแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยเก่งสู้พี่ไม่ได้เก่งสู้คนนั้นไม่ได้แบบนี้บอกได้เลยนะคะว่าชีวิตมีแต่พังค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะพี่หญิงอยากจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสวยงามในแบบที่เขาเป็นแล้วเราก็สวยงามในแบบที่เราเป็นเราไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบได้เพราะทุกคนค่ะสวยในแบบของใครของมันเรามีความเก่งมีความฉลาดที่ต่างกันเราจำเป็นมากๆที่จะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วทำให้ตัวเองดีขึ้นทุกวันค่ะหลายๆครอบครัวนะคะที่พ่อแม่มักเผลอเปรียบเทียบลูกคนเล็กเก่งสู้พี่ไม่ได้บางคนเปรียบเทียบลูกคนโตสู้คนนั้นไม่ได้เวลาสำรวจ ตัวเองนะเราดูว่าเวลาเราเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเรามีพลังไหมเรารู้สึกหงุดหงิดไหมถ้าเปรียบเทียบแล้วหมดพลังถามหน่อยว่าเราจะไปเปรียบเทียบทำไม เราจงเติบโตให้ได้ค่ะไม่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเป็นคนแบบไหนแค่เราทำได้ดีกว่าเมื่อวานพี่หญิงก็เชื่อแล้วว่าเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้หยุดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะแล้วจงเห็นคุณค่าในตัวเองพี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ